เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของ SME D Bank นะคะที่กำลังจะยกระดับ ให้ธุรกิจเนี่ยเข้า สู่ธุรกิจยุคใหม่แล้วก็สามารถที่จะ ช่วยให้ SME ตลอดจนคนรายย่อยทั้งหลาย เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะผ่าน รูปแบบสินเชื่อในหลายๆแบบด้วยกันนะคะที่เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันกับทางคุณอุบลรัตน์ ค่าแพงผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคาร พัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME D Bank เดี๋ยวเราไป สวัสดีทางคุณอุบลรัตน์กันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณอุบลรัตน์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการแล้วก็มีข่าวดีมาบอกด้วยสำหรับวันนี้นะคะดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ย SME ทั้งหลายคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลายเนี่ยก็ชอบบ่นกันนะคะว่าเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ยากเหลือเกินนะ มาปีนี้ 2568 ดูเหมือนว่า SME D Bank กำลังจะทำให้พี่น้อง SME ตลอดจนคนตัวเล็กทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายขึ้นใช่ไหมคะคุณอุบลรัตน์คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นเนี่ยขอเกริ่นนำนิดนึงเพื่อทำความเข้าใจกับ ผู้ฟังและผู้ประกอบการนะคะSME D Bank เนี่ยเราชื่อเล่นเรานะคะเหมือนนิคเนมนะคะชื่อจริงๆเราเนี่ยจะยาวหน่อยคำว่าธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะหรือบางคนอาจจะเรียก SME Bank นะคะหรือถ้าเป็น ตัวย่อภาษาไทยก็ธพว.นะคะแต่นี้ถามว่าเอ๊ะแล้วแบงค์เนี้ยทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แบงค์นี้เป็นแบงค์รัฐวิสาหกิจนะคะภายใต้การกำกับดูแลของ กระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย เป็นธนาคารที่มีภารกิจนะคะหลักในเรื่องของการยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ผลักดันให้ผู้ประกอบการเข้าสู่แหล่งทุนนะคะอันนี้ก็จะกลายเป็นภารกิจหลักของธนาคารนะคะตอนนี้ถามว่าแล้วธนาคารเนี่ยมีแนวทางในการทำงานให้SME
ค่ะ
เหล่านี้ เข้าสู่แหล่งทุนได้อย่างไรนะคะในส่วนนี้เราก็ด้วยความที่เรามี เป็นธนาคารที่ต้องมีความแตกต่างนะคะจากธนาคารอื่นๆ ต่างจากธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนะคะหรือต่างจาก แบงก์รัฐด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าเรามีคำว่าพัฒนา นะคะพัฒนาเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเราใช้ว่า
ค่ะ
development
เพราะฉะนั้นไม่ได้
เราก็เลยเป็น
เชื่ออย่างเดียวต้องพัฒนาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ยคำว่า
อืม
development ก็คือคำว่า SMED D ก็คือ development นะคะก็คือเป็นเน้นในเรื่องของงานพัฒนานะคะเพราะนั้นเนี่ย เราก็เลยจะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่แตกต่างนะคะ
อืม
จากแบงก์ทั่วๆไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยถามว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์การเงินที่หลากหลายเนี่ยต่างๆเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
อืม
นะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ตั้งแต่จะเรื่องของประเด็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อืม
ที่ส่วนใหญ่เราจะเป็นเน้นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ
พิเศษ
พิเศษเนี่ยไม่ใช่
ว่า ดอกเบี้ยจะต่ำกว่าหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆไม่อยากจะพูดถึงคำว่าต่ำกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเรื่องของ pricing นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ในความเป็นจริงก็ต่ำจริงๆช่วงนี้ถือว่าต่ำน่าจะต่ำที่สุดด้วยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่า แบงก์จะต้องมีภารกิจในดูแลในเรื่องของต้นทุนทางการเงินให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตามภารกิจเราอ่ะหนึ่งอัตราดอกเบี้ยก็ไม่สูงมากนัก
อือหือ
ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถแข่งขันได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ
อืม
เราก็จะมีแพลตฟอร์มในการดูแลผู้ประกอบการนะคะก็
ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยจะต้องบอกนะคะผู้ประกอบการต้องเข้ามาใช้แพลตฟอร์มล่าสุดนี้เลยนะคะเพราะว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีความอะไรนะ เข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะทีนี้คือในปี 2568 นะคะคุณ
ค่ะ
บุญนะคะก็คือทราบมาว่าทาง SME D Bank เนี่ยนะคะก็เมื่อสักครู่ก็บอกว่าจะทำให้ SME หรือว่าคนตัวเล็กเนี่ยตลอดจนบุคคลธรรมดาอย่างพี่แอฟด้วยนี่นะคะได้เข้าแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะมันก็เลยจะมีรูปแบบหรือว่าเขาเรียกมีเป็นแพ็กเกจหรือว่ามีแบบของสินเชื่อต่างๆยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ตอนนี้
ที่เป็น ค่ะ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีสินเชื่อพิเศษหลากหลายมากค่ะเรามีถึง 3ตัวหลักๆ 3ตัวหลักๆเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
จำง่ายนิดเดียวดอกเบี้ยก็ 3%
ทั้งสามแบบนะคะ
แถม ใช่ค่ะ
โอ้
ดอกเบี้ย 3% แถมอัตราดอกเบี้ยคงที่
ค่ะ สามแบบ ดอกเบี้ย หมดเลยโอ้
คงที่ต่อปีต่อเนื่อง3ปีเต็ม
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะถึงบอกว่าพิเศษจริงๆนะคะเพราะว่า จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ คำนวณต้นทุนค่าใช้จ่ายในตลอด3ปีเนี่ยได้ชัดเจนว่าอัตราดอกเบี้ยถ้าเกิด 3% เนี่ยเรา จะมีต้นทุนทางการเงินเท่าไหร่
อืม
แล้วพอเนี่ยมันเท่ากับว่าใน3ปีเนี่ย เมื่อมาใช้บริการแล้วเท่ากับเราลดต้นทุนทางการเงินของเราอย่างต่อเนื่องไป3ปี
อืมอืม
นะคะ ถามว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
เราได้แบบนี้มาก็คือต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะคะที่สนับสนุน ผู้ประกอบการอย่างเต็มที่นะคะ
อืม
โดย จะเป็นกลุ่มที่ ท่านอยากให้เข้าสู่แหล่งทุนเนี่ยทางรัฐบาลก็บอกว่าตั้งแต่รายย่อยเลยกลุ่มไมโครนะคะ กลุ่ม small และ medium ก็สามารถเข้าสู่กระบวนการเรื่องของ
อืม
ใช้สินเชื่อนี้ได้โดยไม่ต้องใช้หลักประกันหรืออาจจะมีการใช้หลักประกันในบางส่วนนะคะค่ะอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งว่า
ค่ะ
ท่านจะเข้าสู่กระบวนการแบบไหนบ้าง
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องใช้ ต้องการถ้าใช้เม็ดเงินไม่สูงมากนัก ก็ใช้ ไม่ต้องใช้หลักประกัน แต่ถ้าต้องการหลายๆล้านก็ใช้บสย.ร่วมกับหลักประกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะประมาณนี้
เอาแบบที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันก่อนเรียกว่าสินเชื่ออะไรนะคะที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเนี่ยน่าจะง่ายสุดนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องมีหลักทรัพย์อะไรเลย
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็น ล่าสุดเนี่ยตามมติครม.ที่เพิ่งออกมาเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นใช้คำว่าสินเชื่อปลุกพลัง SME นะคะ
โอ้
ในตรงนี้ก็ จะเน้น ผู้ประกอบการที่มีรายได้ไม่เกิน2ล้าน ต่อปีนะคะรายได้ไม่เกิน2ล้านต่อปีเพราะนั้นเนี่ย ก็จะสามารถกู้เงินได้ สูงสุดไม่เกิน 1.5 ล้าน นะคะ
โอ้ค่ะอืม
โดย 500,000 แรกเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนที่อีก1ล้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการขยายหรือปรับปรุงกิจการได้นะคะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็ใช้บสย.ค้ำประกัน นะคะ
อืมค่ะ
อีกตัวหนึ่งอันนี้จะไม่ใช่ ปลุกพลังแต่เราก็สมมุติว่าถ้าผู้ประกอบการอาจจะยังไม่เข้าข่าย หรือว่าบางทีธุรกิจอาจจะมี ติดขัดนิดหน่อยเราก็จะมีสินเชื่อไว้รองรับอีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องของสมายบิดนะคะก็จะเป็นทุก วงเงินทุกขนาดเนี่ยที่อยากจะรายได้เกินแหละ รายได้เกินแต่ว่าอยากได้มากกว่านั้นเราก็ให้ได้ถึง ไม่เกิน5ล้านแต่อัตราดอกเบี้ยอาจจะขยับขึ้นนิดนึงเนี่ยค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็จะบียอนไปนะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีแบ่งเป็นกลุ่มซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตั้งแต่ต้นปีเลยที่เราได้สินเชื่อจากมติครม.มาเนี่ยเรามีวงเงินโดยรวมนะคะพี่แอดถึง 30,000 ล้าน
30,000 ล้านเลยนะคะ อันนี้คือ
30,000 ล้าน
สินเชื่อ Beyond ติดปีก SME ใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นคือจริงๆเรามี3ตัวนะคะ
ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยเมื่อกี้จะเป็นรายย่อยนะคะก็เป็นรายย่อย
รายย่อย ผู้นี้ใช่ไหม
รายได้ไม่เกิน
ปลุกพลังใช่ไหมคะ
ใช่รายย่อยเนี่ยรายได้ไม่เกิน2ล้านต่อปีเนี่ยเป็นสินเชื่อปลุกพลังนะคะค่ะก็ไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นสินเชื่อที่ เรียกว่า Beyond ติดปีก
อ่า
กรณีที่ผู้ประกอบการมีรายได้เกิน2ล้าน
2 ล้านขึ้นไป
แล้วก็อยากได้เม็ดเงินที่มากกว่านั้นอาจจะถึง15ล้านหรือ10ล้านอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็มีตัวที่สำรองไว้ให้นะคะก็จะเป็นสินเชื่อ
อืม
Beyond นะคะอันนี้ก็อัตราดอกเบี้ยก็เหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ 3%ต่อปีนะ
3%
ปีนี้เล่น
ต่อปี
เล่นที่เลขสามจำง่ายๆเลยนะทุก
ใช่ค่ะ
ทุกทุกแบบ3%ทั้งปีแล้วก็
3% ใช่ค่ะ
สามปี คงที่3 ปีด้วย
คงที่3ปีใช่ค่ะ
อ๋อ
อีกประเภทหนึ่งถ้าเป็นธุรกิจที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะพี่แอดเราก็มีสินเชื่อเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Green Productivity ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ การใช้พลังงานสะอาดนะคะพวกนี้ก็ยังเป็น 3% เหมือนกันนะคะนี้ก็ให้กู้สูงสุดได้ถึง10แบบ50ล้านอะไรเงี้ยเราก็จะมีสินเชื่อแบงก์ SME D Bank เนี่ยให้กู้สูงสุดทุกธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน50ล้าน นะคะถ้าหลักๆเนี่ยถ้าวงเงิน ไม่มากนักเนี่ย5ล้านแรกเนี่ย คือเรามีรองรับทั้งสินเชื่อที่เป็นของภาครัฐและสินเชื่อ ปกติของธนาคารก็คือเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยอาจจะเอาของภาครัฐด้วยและเอา ปกติด้วยก็จะอยู่สูงสุดถึง5ล้านบาทโดยไม่ใช่หลักประกัน นะคะ
อันนี้คือ Green เป็น SME Green Productivity นี่คือในยุคนี้ดูเหมือนว่าธุรกิจจะต้องปรับตัวไป ปรับการผลิตต่างๆเพื่อจะดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะนำไปสู่เรื่องของความยั่งยืนมากขึ้นซึ่งทาง SME D Bank ก็ช่วยในส่วนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
10ล้านบาทก็พอที่จะอาจจะซื้อเครื่องจักรใหม่อะไรอย่างนี้
พวก อ่า
ที่ ไปลดผลกระทบต่างๆ
ใช่ใช่
แวดล้อมได้ไหมคะ
หรือจะติดตั้ง solar roof อย่างเงี้ย ค่ะ
solar roof อ่ะตอนนี้
อ่า
เลย
ใช่ใช่หรือจะบอกว่าเอ๊ะอันนี้อาจจะใช้
อ่า
มีโรงงานอุตสาหกรรมละแต่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟ อย่างเงี้ยนะคะก็ติดตั้งตัวนี้ก็จะเป็นสินเชื่อที่รองรับเรื่องนี้โดยตรงซึ่งวงเงินสูงสุดถึง10ล้านหรือบอกว่าเอ๊ะเราจะทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถ
ค่ะ
EV อย่างนี้ค่ะรถยนต์ไฟฟ้านะคะ
อืม อืม
หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อยกระดับกระบวนการผลิตให้มีการลดต้นทุนมากขึ้นนะคะหรือทำให้ประสิทธิภาพในการ
อืม
ทำงานในการผลิต รวดเร็วขึ้นดีขึ้นนะคะ
อืมอืม
และประหยัดมากขึ้นอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนะคะก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
อืม
Green Productivity นะคะ
ปลอดชำระหนี้เงินต้นสูงสุด12เดือนด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จริงๆจริงๆอยากจะ ด้วยความที่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ฟังในวันนี้ฟังแล้วอาจจะแบบเอ๊ะมันมีหลายตัวจังเลยแล้วฉันจะรู้ไหมฉันจำไม่ได้หรอกว่า
อืม
ฉันจะเข้าข่ายสินเชื่อตัวไหนนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจก็คืออาจจะใช้โทรมาสอบถามที่ call center 1357 ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆสาขาเรามีทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็
มี
แต่ว่าเอ๊ะ
เกือบทุกจังหวัดเลยใช่ไหมคะสาขา
ใช่ค่ะทุกจังหวัดนะคะแต่บางจังหวัดจะมีในอำเภอใหญ่ๆนะคะ
อืม
ก็อาจจะขออภัยที่สาขาเรายังไม่เยอะมากมากเพียงพอแต่ว่าท่านสามารถติดต่อง่ายๆใช้ call center โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหมายเลข1357
ติดนะคะ
ค่ะ
อ่าทีนี้คือ
1357
ค่ะในยุคนี้คือต้องถามประเด็นนี้ด้วยว่าการขอสินเชื่อจาก SME D Bank เนี่ยค่ะในยุคใหม่เนี่ยสะดวกรวดเร็วยังไงบ้างคะ อันนี้
ก็
เป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าต้องการอยู่นะคะอ่า
ค่ะตอนนี้รวดเร็วขึ้นมากค่ะด้วยความที่เทคโนโลยีเข้าถึงนะคะก็สามารถนอกจากที่แบบเอ๊ะ อาจจะถ้าท่านพร้อมที่จะเข้า ออนไลน์นะคะก็เข้าไปที่ www SME Bank พิมพ์ติดกันเลยนะคะ
อ่า แบงค์ค่ะ
smebank.co.th
อ่า smedbank.co.th นะคะเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ไปดูใน
เท่านั้นนะคะเท่านั้น
หมดเลย
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เผื่อจะเจอพวกที่มิดเนี่ยอาจจะเป็นชื่อคล้ายกันอาจจะมีบางทีกลัวมีแต่ณตอนนี้เราตรวจสอบแล้วยังไม่มีนะคะก็อาจจะใช้ dot
อ่า ก็ดูดีแล้วกันว่า SME Bank นะไม่มีดีนะเป็น SME Bank เลย
เป็น smebank.co.th
ค่ะนะคะก็
ต้อง .co.th เท่านั้นนะคะถึงจะเป็นกลุ่มของแบงก์รัฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อเข้าตรงเนี้ยจะไม่ผิด
อืม
ก็จะตรง ถูกฝาถูกตัวค่ะนะคะแล้วก็เอ๊ะแต่ถ้าแบบไม่แน่ใจกลัวกรอกแล้วแบบว่าแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันสินเชื่อประเภทอะไรยังไงโทรไปปรึกษา
อืม อืม
ที่ call center 1357 บอกว่าเราทำธุรกิจนี้อยู่นะคะ ทำธุรกิจอะไรก็อาจจะถามไปแล้วก็ถ้าอยากจะใช้สินเชื่อ ตามวัตถุประสงค์เราเนาะว่าเราอยากใช้สินเชื่อเพื่ออะไรก็
ก็เหมือนไปปรึกษา
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแนะน
คลินิกอะไรนี้ได้เลยนะว่าเอ๊ะ
ำใช่ใช่ค่ะ
เรานี่ฟิตหรือว่าเหมาะกับสินเชื่อประเภทไหนนะเขาก็จะให้คำปรึกษาได้นะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือมันจะทำให้ท่านผู้ประกอบการคลายความกังวลนะคะว่าเอ๊ะแบบนี้ฉันจะเข้าสู่ซองไหนหรือประเภทสินเชื่ออะไร
อืม ค่ะ
จริงๆไม่ต้องกังวลนะคะท่านไม่ต้องกังวล
ค่ะ มีที่
เหมือนกับถ้าท่านสแกนมาเนี่ยค่ะพี่แอด
ค่ะ
สแกนมาปุ๊บระบบเราก็จะกรองว่าท่านเหมาะกับสินเชื่อประเภทอะไรแล้วก็เดี๋ยวทีม หลังบ้านเราก็จะโทรไปสอบถามแต่ท่านอย่าลืมให้เบอร์โทรหรืออีเมลนะคะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้ติดต่อ
ก็จะติด
ขึ้นในยุคดิจิทัลนะคะเมื่อสักครู่ทางผู้ช่วยบนรัฐบอกว่ามีเรื่องของการให้ความรู้คู่ทุนด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มี แพลตฟอร์มอะไรนะคะที่จะมาบริการในส่วนนี้ค่ะ
เราเรียกว่า DX ตัว D DX Platform นะคะ D ก็คือ Develop นะคะ S ก็ Experience หรือก็เพราะว่าจะได้เติมประสบการณ์นะคะในเรื่องของการพัฒนานะคะในแพลตฟอร์มนี้จะเน้นในเรื่องของงานพัฒนาผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่าน หยิบมือถือมาพิมพ์คำว่า DX
อืม
by SME D Bank ก็จะขึ้นเลยสามารถโหลดแล้วก็เป็นสมาชิกร่วมกันได้เลยค่ะพี่แอด
อืมอืม ค่ะซึ่งตอนนี้เราขึ้นในแพลตฟอร์มFacebook Live สามารถที่จะไป capture ไว้ได้เลยนะคะสำหรับ เป็น DX เป็น
DX DX
ค่ะนะคะแล้วก็เป็น Total Solution Platform นะ
ใช่ใช่ค่ะ
น่าสนใจ
ก็ถามว่าแพลตฟอร์มนี้จะช่วยอะไรได้บ้างคือจะช่วยในเรื่องของการตรวจสุขภาพธุรกิจให้กับผู้ประกอบการถ้าสมมุติว่าเอ๊ะเราทำธุรกิจมาระยะหนึ่งละเรามีความแข็งแรงหรือมีความอ่อนแอด้านใดแล้วอยากจะอุด
อืม
ช่องว่างตรงนั้นอย่างไรพอเราไปทำ Business Health Check เหมือนตรวจสุขภาพ ทางการเงินตรวจสุขภาพธุรกิจในนี้ก็จะเป็นคำถามง่ายๆพอออกมาปุ๊บเนี่ย จะเป็นลักษณะเหมือนใยแมงมุมจะบอกเลยว่าการบริหารจัดการเป็นยังไง เรามีการตลาดดีไหมเทคโนโลยีดีไหมหรือว่าจะต้องปรับปรุงเรื่องอะไรนะคะพอนั้นเสร็จปุ๊บ ในเพจเนี้ยในแพลตฟอร์มเนี้ยก็จะให้เราเติมความรู้ เป็น e-learning นะคะหรือบอกว่าไม่ชอบอ่ะอยากมาเจอตัวเป็นๆกับวิทยากร
อืม
ก็จะมีโปรแกรมที่ จะต้องตั้งแต่คุยกับโค้ชหรือถ้าไม่คุยกับโค้ชอยากจะมาในอีเวนต์ต่างๆก็จะมีโฆษณาไว้ให้ในนั้นว่าอีเวนต์ในพื้นที่นี้เมื่อไหร่อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้มาได้ตรง
ก็เรียกว่าเป็น แพลตฟอร์ม DX by SME D Bank ที่ เป็นการให้ความรู้คู่ทุน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเลยนะตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาหาความรู้นะคะเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้ให้มันเรียกว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้นั่นก็คือ DX by SME D Bank ค่ะนี่ต้องจำไว้เลยเนาะก็สามารถเข้าไปร่วมสัมมนาก็ได้เข้าไปร่วมอีเวนต์อะไรต่างๆก็ได้นะคะซึ่งแน่นอนนะเมื่อเข้าร่วมแล้วเราก็คงจะต้องได้ความรู้ติดตัวมาและสามารถที่จะนำไปประกอบธุรกิจที่อาจจะเป็นองค์ความรู้ที่อาจจะทำได้มากกว่าที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้ในส่วนนี้นะคะเอาละค่ะไว้โอกาสหน้าเนี่ยได้มาต่อยอดกันใหม่เกี่ยวกับเรื่องแพลตฟอร์มต่างๆที่ให้ความรู้กับ
ค่ะใช่ อืม
SME นะเพราะวันนี้เราคุยเรื่องการให้ทุนไปแล้วนะคะต่อไปต้องมาเน้นย้ำการพัฒนากันนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เชิญคุณอุบลรัตน์มาพูดคุยใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
นะคะ